เจ้าก็ได้แต่เงินเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ sawsouy งดไลฟ์นะคะ ขึ้น
อุ้ย
ไม่อุ้ยตายโอ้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 ดูอะไรคะคุณยาย
มัวแต่เบิ่งอันนั้นข่อยบ่เบิ่งแต่มันซน ทางมันแคบ
โอ้คุณยาย
มัวแต่เบิ่งต้นไม้
คุณยายเล่นตกใจอีกแล้ว
มันโยงหลายเห็น
วันนี้ sawsouy จะไปแว้นอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะไปพี่น้องคะไปลงเลลงเลมากับคุณยาย Chanel นะคะ แล้วก็คุณนายปุ้มค่ะนู่นนั่งอยู่ข้างหลังค่ะ
ใช่
คุณนายปุ้มคุณนายปุ้ม say hello สิคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา sawsouy Channel ไปหาดสอค่ะ
พุ่นเดเพิ่น วันนี้จะออกเลออกเลค่ะพี่น้องค่ะไปไปพี่น้องตามไปจ้า คุณนายปุ้มออกเว้นจ้าวันนี้ คุณนายปุ้มเหงาอยู่บ้านคนเดียววะซ่าน
ขอไกลบ้านหน่อยวันนี้
วันนี้ขอไกลบ้านบ้านก็ติดทะเลนะคะพี่น้องค่ะแต่จะไปทะเลที่อื่นวะซ่าน
ฟ้าจ้ะ
ไปจ้าพี่น้องไปตามไปตามไป ไปเจอกันที่หาดโน้นนะคะ สวยงามค่ะหาดโน้นก็ เดี๋ยวจะให้ชมวิวทิวทัศน์ที่โน่นนะคะ พี่น้องค่ะสวยงาม ไปพี่น้องจ๋าไปเที่ยวกันนะคะ พี่น้อง มาถึงแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า ดูพี่น้องชมวิว วันนี้สบายมากเลยค่ะพี่น้อง วันนี้หาดไม่ค่อยมีคน เพราะว่าไม่ใช่วันหยุด ถ้าเป็นวันหยุดนี่คนจะเยอะมาก พี่น้องให้ดูวิวรอบๆนะจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ค่ะวิวสวยๆรอบๆวันนี้มาแบบ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเนาะ มีแต่ทหาร เขาฝึกกันอยู่พี่น้องริมชายหาดอาจจะเห็นไกลๆเนาะ ทหารเขาฝึกอะไรไม่รู้อยู่ชายหาดโน่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าดูวิวค่ะ สวยๆนะคะ พี่น้อง ให้พี่น้องไปกินข้าวก่อนจ้าว่าได้กินข้าวเลยนะคะ มาเด้อพี่น้องจ๋ากับข้าวหลายๆนี่
10 บาท ขนมจีนกับนี่
ขนมจีนส้มตำโอ้ยส้มตำหลายครกกับพี่น้องขาดูที่แจ่วก็มีผักลวกก็มาขนมจีนโอ้ยตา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 ย
อันนี้เขาก็แถมให้หนึ่งอันนะ
ดูคุณนายค่ะคุณนายคุณนายคุณนายดูสิคะคุณนายคุณนายเรียกผู้ชมกินหน่อยสิคะ
ถึงทะเลแล้วค่ะหาดสอ
คุณน่ะ ถึงทะเลแล้วว่าสั่นว่ากินใหญ่เลย
มีแต่ทหารเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยจะได้สามีก็วันนี้แหละที่ <laughs> ดูคุณยายคุณยาย คุณยายก็แซ่บใจคุณยายกินข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง อุ้ยกับข้าวหลายค่ะ
มาแค่3 คนค่ะจิ๊บ
มาแค่3 คนนะนี่พี่น้องเด้อ
มัวแต่เว้าแวะๆอยู่นั่นแ
สงสัย กินก่อน
เบิงเบิงเบิงกระดอกกระเดี่ยโอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อจ้า
บรรยากาศมา
มาพี่น้องมาจ้า
ขนาดลมดีๆก็ยังแรงบัน
ฮะ พอนั่นนะ
พี่น้องมาแซ่บๆกันเด้อกินข้าวกันเด้อสิไปเล่นน้ำเด้อ
เอาไปได้บ่ขอนั่น
บ่ให้ขึ้น
เอาให้เคยเลยเคย
คอยมาจอดเรือประจำ เวลาพ่อใหญ่มาก็มาจอดแถวนี้
เขาไม่ได้กลุ่มเจ๊จอดเรื่อยๆ
บ่ให้ขึ้นฝั่ง ลิงหลายหลาย
เหรอ
เพราะเขาบอกให้ขึ้น
แสดงว่าเขายังไปปล่อยไว้
แต่ก่อน นักท่องเที่ยวมาหลายหลายแล้วก็มาเต้นมาอะไรเสียงดังเพราะหางปล่อยบ่เห็น
พี่ยายขอเหนียวหน่อย
บางอันพ่อใหญ่มาจอดก็มีไล่บ่เข้าใจกันว่า
มาแล้วพี่น้องจ๋าส้มตำจ้า
เป็นเขาเอาอิหยังไปไว้นะ ข้าวอีหยังสัตว์ประหลาดไปปล่อยไว้เขาได้ว่าอยาก ฮะ
เป็นเขตของทหาร
ก็นั่นแล้ว
ก็เรียกว่าไปตั้งแต่เขาก็ไล่เบิ่ง
เป็นเขตของเขาเขาไว้
ห้ามดื่มเครื่องแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ปิดไว้ก่อน
อ๋อ
ฟ้าไปไหนลูก
มื้อนั้นพวกเรามันคือซื้อมากินกันเด้
โอ้ยเขาบอกหามหรอกเขาบอก
มันไม่เหมาะสม
คนเด็ก
เขาเขียนไปเลยเขาสิว่าอ่านภาษาไทยบ่ออกสิว่า
เขาบอกหามแต่ว่าจะใส่ขวด
ต้องเป็นอย่างก็สิบ่ห้าม คือยังอยู่วัดนั่นล่ะใส่ขวดสปอกสไปก็ว่าไป
ว่าจะใส่ขวดมาก หามจะได้ขายบอกว่าไปสิ อันนี้เขาขาย
เพราะมื้อนั้นมันก็เล่นกันอยู่ได้ล่ะว่า
โอ้ยบ่หาม
มื้อเด็กน้อยมื้อนั้นมา
เรื่องทางการนะเขาก็ห้าม
เนาะ ยอดมะเขือ
ทหารก็คือสิบ่พอทหาร
นะ
คือเขาบอกว่านั่ง อย่างเงี้ย รู้ว่ากินขนมจีนไหมคะลูก
พ่อใหญ่ ญาติของ หลานเขามาเขาเป็น ทหารนะ เขาบ่เอาไปหรอก ทหารใหญ่
พี่น้องได้ยินเสียงเขาฝึกทหารเขาฝึกว่ายน้ำไหม
มันสระว่ายน้ำแต่บางนั้นนะ
อืม
อ๋อ
นี่เขาฝึกว่ายน้ำอ่ะ
ข้อยก็ว่ามันอิหยังว่าหอประชุมอิหยัง
ไม่ทหารฝึกว่ายน้ำ
เป็นสระว่าติ
อืม
มาตั้งหลายเที่ยวยังบ่รู้ว่ามันนี่เป็นสระเด้
นะฝึกว่ายน้ำ สระดำน้ำ เขาต้องฝึกบนสระก่อนก็ฝึกบนสระก่อนแล้วเข้าสู่ทะเล
เรือเนาะ ของกินมันก็น่าเข้าเด้ โอ๊ย
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวคลุกมา ข้าวคนคลุกเลย
ตั้งใจก็เอาแต่ช้อนมาส้อมก็ไม่เอามา
จัก
มาขอทา มัน
มากินข้าวปลาด้วยพี่น้องเด้อมาในยินข้าวไทยทะเล แซ่บเวอร์
ไม่ได้ส่งให้เร็ว ปกติเร็วเลยมาแบบ
นี่ดาบ ตายตัว เพื่อน พี่สาวเพื่อน
นะ
พี่สาวเพื่อนมันตาย ซอยงานเขาอยู่ ซอยงานเขา
ไปเลยครับ
ที่บ้าน
ไปบ้าน
มาค่ะ กลับไปแล้วมันก็อยากมาแล้วเดี๋ยวมันก็กัน
บ้านยังไงหรือว่าลาไป
สามไปไงหลาย
สร้างอลังการไม่ใช่ไหมเนี่ย
แรง
เออ
สั่งแม่ชี้พอละหลังกระเจาะ
สั่งที่ยายพอดสั่งอยู่วัด
น้อยโพด
พอดแล้ว
อยู่แล้วมันก็น้อยโพด
<laughs> จะไม่ได้ถูนะ ไม่ได้ถูหลายเนาะ
ส่วนบ้านก็ใช้ชีวิตกับนี่แต่ข้างล่างมากกว่าแล้ว มีงานมีหยังก็กางเต็นท์เนาะ กระเป๋าเป็นตัวจีนไปเลยเนี่ย
สามสมสันน่ะ
ผู้เฒ่าแล้วก็บ่จะนอนเด้อบ่อยากไปนอนศาลาใหญ่มันโล่ง
เป็นตาญาติเนี่ย
นอนแหงกันอยู่ก็บ่อยากลง ข้อยไปเขาบ่นอนศาลา
ข้าง ทาก็มีบ่
อืม
อืม
ทั้งคุณก็มี ทั้งพูนก็มี ย่างไปมุมพุ่นก็มี มุมนี้ก็มี
อ่ามันไกลนี่มองเขียวๆอยู่
ทา กินส้มตำแล้วก็ท้องมันสิเดือดปุ๊บ
มันไม่ลวกแบบหนึ่ง ก็หนึ่งได้พอดีใช่ไหม ปกติจะเละตุ้มเป๊ะเนาะ ตอนแรกว่าจะแกงเลี้ยงมันล่ะขี้คร้าน
ไปออกหูเลยยายปุกเอ้ย
นะ
ไปออกหูเลย
เฮ็ดให้กิน ผู้ใดมาตอนนั้นเห็นปลาแดง มักหลาย มันยัง กินพริกขิงนะ เผ็ดๆอ่อนๆ
เนี่ยด้วย ผัดเนี่ยเลย
กะว่า
เมื่อเพชรพริกแกง
ไก่ผัดกะว่า
เมื่อเพชรพริกแกงให้เพชรแต่ว่า
พอดีกับ อันนั้นนำเนาะไอ้ กะเพรา เข้ากันพอดี
แล้วหนูกินอะไรคะ ก็โอเคโอเค แล้วกินให้อิ่มแล้วค่อยไปเล่นน้ำ กินอิ่มแล้วไปเล่นน้ำ
หัวหอมไว้เป็นหยัง
เออ เล่นได้ลูก
จักหน่อยเขาก็บ่ตาม เวลาเขาเป็นสาว
โอ้ยจับนะ
สบายแล้วบัด
เดี๋ยวใกล้จะหาง่ายเดี๋ยวเขาจับเอา
มันเป็นเขาตามเนี่ย
ฮะ
ต้องไงกัด
เขาไม่อยากตามเนี่ย
ต้องไงตามเขา
มันอยู่น้ำบ่ได้
ต้องไงตามเขา
เอาไปบ้านบ่ได้
นี่
นั่นหลานขาไป
ไม่ได้เยอะใหญ่ บ่ขาก็ไปหรอกครับเปีย กินมาเนี่ยสิกินก็ได้วันบาทนี่ย่ายยกมากินจากวันบาทนี่ย่ายกิน
มีอยู่สองอัน
นี่ย่ายกิน แต่กินวันบาทแล้ว
รู้ดี
มันจะข่อยเนี่ยมากวันบาท เพราะคนหนาหวานนะ ว่ามัน โอ้ยเผ็ด ก็สิกินนี่เผ็ดบ่เป็นหยังดอกโอ้ยคือประหยัดป่าแท้หากินว่าเนี่ยแตกเลย
ก็บ่ได้ใส่ป่าเด้
บ่ได้ใส่ปลานะ
แล้วใส่บักนาวบ่ เอ้ยโอ้บ่ใส่แต่อันนี้บ่
ป้าแล้ว เออ
โอ้
ใส่ถั่ว เห็นปะ
ตัวที่สุก
อยากบ่เคยเห็น
ตัวกะทิ ปาดใหญ่
ไม่หยัง ก็ยังว่าอันน้ำหวาน
น้ำหวานเชื่อม
วาย
ก็จังให้ไอ้น้องพลอยกินนี่
เป็นไง
ก็เป็นสั่นแล้วเนาะ นี่
ว่ามันหวานโพดอยู่พัทยากลางบ่ได้หวานปานนี้
เนาะ
อันนี้มันกระดอกกระเดี่ย
เขาไอ้กินพูดละ
เออหวาน หวาน เสียศูนย์เนี่ยเด้คุณนายบ่เอาศพมานำ
เอาสองอันจ้ะ ถ้าเขาไม่นวดคอมันจะ
เขาไปอยู่
ก็แม่นวันเสาร์
เขาจะมาเสาร์อาทิตย์ละมั้งเนาะ
เนี่ย
ชั่วโมงละ209 300
เขาจิมาวันธรรมดาหรือวันไหนหยุดคัตฤกษ์
200มันเลขเก้าเตี๋ย
มาคัตฤกษ์
เขานึกว่ามันเลขเก้าเด่นน่ะ299มัน
คนทั้งหลาย เอาจริงๆเขาเอิ้นเขาก็มานี่ล่ะ
299
เขาเอิ้นเขาก็ได้เด้อ
หลายวัน
เขาเรียนว่า พักก็ให้หลายๆดอก
คิดว่าเอง
เขาอยู่เองค่ะแล้วพ่อบาขึ้นเลยล่ะ พักแต่เขาก็รู้ว่าอย่าง
หมด ไปค่ะ
โอ้ยแซ่บคัก
ยังมีรสชาติเนาะ
ข้าวที่บ้านอาหารเนี่ย
เอาเหนียว ควรที่ห่วง เวลาเขาหุงพวกอาหารที่ในหุงที่ เขากระโดด มันพุง แต่มันแตก ได้หลายๆ เขาตักที่เหนียวตุ้ยแตกก็ยากเนาะ
เราฟันก็ไป
การเคยเขาไปกินน้ำเขา
เบิ่งอยู่ในนั่น ก็ไปฝึกอบรมไปหยังกันนั่น ไปเป็นค่ายเขาใส่เขา
เขาใส่ข้าวเม็ดใหญ่ยายข้าวเม็ดใหญ่
ก็หุงมันแตก
ใส่ข้าวเม็ดใหญ่
บอกเรื่องขายของมีอยู่บ่จะมี
นี่เลย
นี่แหละร้านนั้น ร้านพูดกับมี
ขายน้ำก็มี
เดินเที่ยวชมบรรยากาศพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบเขา ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ ทหาร ได้ยินเสียงอะไรไหมพี่น้อง มันจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ ลูกสาวก็มาด้วยนะจ๊ะเดินเดินอยู่นู่นน่ะ ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
ถูกที เขาซอยแล้วเนี่ยกัน
เออ
ชมวิวกับพี่น้องจ้ะ
เพราะว่าแสนหนึ่งยกให้เขาเลย แต่ว่า
วันนี้มาเอาวิวจริงๆค่ะพี่น้องค่ะวิวทิวทัศน์จริงๆ
แม่
ค่ะค่ะ
บ่งาก
ไปไหนอะ ชิงช้ามีคนอยู่
บอกมันหรอก บอกที่บอก
ขณะเขานอนอยู่น่ะใต้ร่มชิงช้าน่ะเห็นปะ
ว่า เพราะว่ามันได้หลายแล้วนะ
อืม
นั่น
ไปโรงพยาบาลรัฐบาลก็ได้ตัวพี่พอ
เออก็วางสั่นล่ะว่าสิพาเราไป
ลูกคุณนายกินอิ่มแล้วก็จะอยู่สภาพอย่างนี้เลยค่ะ
ลูกก็ เกรงใจนะมั้งเห็นลูกหลานเฮ็ดงานมันก็เลยอยาก
กินอิ่มแล้วก็จะเหยียดซ้อยม้อยประมาณนี้เลยจ้ะ
ชักจะ
ต้องไปแล้วก็
หนังตา หนังท้องก็ชักจะหย่อนยาน
หนังตาตึงหนังท้องเอ้ยไม่ใช่
ไปไหนได้บ้าง
โอ้ยบอกมาได้
ทำไมหน้าบานจัง
ไปอยู่ละมั้ง
อยู่ใกล้กล้องหน้าบานมากเลยดูสิ
พาไป
หาผู้ใดบาด
วันนี้บอกใคร
หน้าสาวสวยนี่แหละ
คนไหนอยู่ใกล้คนนั้น
บอก บอกหลาน
ปกติแกหน้าแคบๆน้อยๆนะวันนี้ทำไมหน้าบานจังเนี่ย ไม้มันสั้นไปไหมเพิ่นได้เพิ่น อิ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้ยส้มตำก็ยังเหลือผัดกะหว่านก็ยังเหลือจ้า
กับข้าวเหลือเพียบเลยพี่น้องเอ้ยคุณนายจะได้ห่อกลับบ้าน
เอ้า อยู่ในบ้าน
ดูสิเนี่ย
เสียดายส้มตำเด้พี่น้องเอ้ย
ที่พวกกินนั้นเหมือน
ยังกินได้อยู่ไหมเดี๋ยวไปให้ลูกชายคนนี้คน
ขนมจีนก็ยังเหลือจ้า
พูดนะโอ้โหอาหารเหลือบานตะไทย
ขนมก็เหลือจ้า
พี่น้อง มา3 คนไอ้ทำกับข้าวมายังกะจะไปนอนวัน
ของหวานก็เหลือจ้านี่เลยสวยห่อไป
คนนี้เพื่อน โอ้เสร็จลูกเราแล้วคนนี้
นี่ตำบักหุ่งเนี่ย
<laughs> เสร็จลูกเราแล้ววันนี้
เซ็งเลย
ท้องคอยกับปั่นป่วน
แต่ว่านี่
ท้องปั่นป่วนมากเลยพี่น้องเอ้ย กินเยอะไปหน่อย
ว่าเดี๋ยวไปนะ
พี่น้องลมชมวิวทิวทัศน์รอบๆ ก่อนจะลาจากกันไปคุณได้เพื่อน
นายอ่ะ นาย แล้ว คลองเก้า
นี่จ้ะพี่น้องจ้า
โอ้ยไฟมัน
เจ้าก็สิไปแวะบ้านข่อยอยู่
มันก็จะตา
เออ
บ่แม่นติ
แสบนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ
ฮะแล้วข่อยไปใส่
แวะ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 
เอาถุงใส่
วันนี้คนจะน้อยๆเนาะเพราะว่าเป็นวันไม่ใช่วันหยุดเนาะ
โอ้ยหมด
วันธรรมดา
เห็นแต่พี่ทหารเขาฝึกอยู่นู่นไกลๆนู่นพี่น้อง พี่ทหารก็ฝึกอยู่
พี่ทหาร
นี่สบายมากค่ะชิวๆบรรยากาศชิลมาก
เหมือนหาดส่วนตัวเลยนะ
แบบว่า
มีคนเลยใช่ไหม
เศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยมานั่งหาดส่วนตัว
เจ็บหู
<laughs> ไม่ค่อยมี <laughs> คุณนายบอกมานั่งหาดส่วนตัวว่าสั่นว่า เอ้ยค่ะ
ไปเอาบ่ล่ะ สวยแป้งหน้าขาวบ่
ฮะ
บ่เอามันบ่
ขาวแค่ไหนนะโอเคจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ข่อยร้องเลยเนี่ยเดี๋ยวสิว่าเขาบ่แม่นกัน
พักผ่อนค่ะพักผ่อนค่ะ
ขาเบิ่งข่อยเห็นมันโฆษณาใน
แค่นี้เด้อพี่น้องเด้
โฆษณาข่อยว่าแม่น
อโชคดีหมดทุกผู้ทุกคน
แม่นดีแต่ติดนึบุนับกระดาษ
คณนายไปบ๊ายบายก่อนสวัสด
บ๊ายบายีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย ค่ะเจอกันคลิปหน้าที่บ้านคุณยายค่ะหรือบ้านคุณนายคุณนายอ่ะ เจอกันคลิปหน้าที่บ้านคุณนายนะคะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้องจ๋า
เอา